สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมฮีโร่นะคะแล้ววันนี้เรานั้นมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Airplane Story นะคะแล้ววันนี้เนี่ยเรานะจะมาเล่นเกม Roblox แบบนี้กัน โดยที่เกม Roblox แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องบินลำหนึ่งนะครับที่โดนผีสิงนะครับ แล้วเรานั้นอยู่ในเครื่องบินลำนั้นพอดีนะครับ แล้วเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเครื่องบินลำนั้นให้ได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยนะคะทุกคน <laughs> เอาละครับซึ่งเกม Roblox แบบนี้เป็นแบบแนว story อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอัดแนว story จนไม่รู้จะอัดเยอะขนาดไหนละ แต่รู้สึกว่าแนว story เนี่ยมันจะเริ่มน้อยนะครับ หรือไม่น้อยมันก็มีคนเล่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน หรือบางอันเนี่ยมันก็ยากแบบยากอะ่ะกว่าจะเล่นผ่านได้อ่ะถึง ending เนี่ยคือแทบตายอ่ะพูดจริง เออยังไงก็เถอะนะครับ ผมมีบัตร เอช หนึ่งศูนย์ มาเป็นบัตรมันเป็นบัตรที่เรานั้นจะต้องไปนั่ง นี่นี่คือบัตรที่เราจะต้องไปนั่ง นี่คือที่นั่งของเรา สวัสดีทุกคน นี่คือกัปตันของเครื่องบิน แล้วนี่พวกเรานั้นกำลังอยู่ในเครื่องบิน แปดเจ็ดหกห้า นะ แล้วยังไงก็เถอะนะ พวกเราเนี่ยกำลังเออบินอยู่ใน สามหมื่นสามพัน ฟีต ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สูงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะทำอะไรละ ไปนั่งเข้าที่กันเลยดีกว่า มากับพี่ ยังไงก็เถอะนะ เราไปสำรวจเครื่องบินให้สบายเลยกันดีกว่า ใช่เพื่อน เราจะไปสำรวจเครื่องบินให้สบายเลย ดูซิเครื่องบินมีอะไร เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่นั่งนะ ข้างบนนี่มันก็จะเป็นกล่องระวางเรียงกัน แล้วแล้วตรงแล้วตรงนี้คืออะไรอะ restroom ห้องรับแขก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบ วี ไอ พี แล้วใช่ไหมเนี่ย ที่นั่งอันนี้แบบใหญ่มาก วางแก้วด้วยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกัปตันนะครับ ที่ล็อกอยู่ไปไม่ได้ ส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดมันได้แต่เปิดไม่ได้ ตรงนี้ก็จะมีกรรไกรนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับ ยังไงก็เถอะนะได้โปรดหาที่นั่ง แล้วพวกเรานั้นกำลังจะขับเครื่องเครื่องบินแล้ว โอ้เออนี่ไงเจอละ เออ หาที่นั่งเกือบไม่ทัน ยังไงก็เถอะนะคะทุกคน เราเนี่ยก็ได้หาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วตอนนี้เครื่องบินมันจะทำอะไร เฮ้ย ทำไมจู่ๆเครื่องบินมันสั่นอย่าบอกนะเครื่องบินโดนกระทบกระเทือน เออ เกิดอะไรขึ้นครับพี่ บอกผมหน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้น กัปตัน บอกฉันหน่อย Please tell me you know เออ ขอบคุณสำหรับการร่วมมือนะ อ๋อ ดูเหมือนว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะเกิดการสั่นนะครับ เขาเลยให้เราไปนั่งที่นะครับ เพื่อที่จะไม่บาดเจ็บนะครับ ยังไงก็เถอะนะ ได้โปรด เราเนี่ยจะมา เราจะมาให้อาหารกับทุกท่านเอง มันจะมีอาหารให้เราด้วย เฮ้ได้เวลาอาหารแล้วเด้อ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ฉันคือพนักงานในโรงเรียนนี้ไม่ใช่ ฉันคือพนักงานในเครื่องบินนี้นะ แล้วฉันเนี่ยกำลังจะให้แซนด์วิชเน่าทุยแซนด์วิชธรรมดาให้คุณได้กิน แซนด์วิชบ้านแกหน้าตาไปอย่างนี้เหรอเพื่อน นี่นายทำแซนด์วิชแบบโอ้โห แซนด์วิชสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โหทำไมแซนด์วิชมันมีหนวดหนวดแล้วมีตาด้วยอ่ะ โหนี่เจ๊ เจ๊กะจะฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ย พี่เป็นอะไร เออ ฉันรู้สึกว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ผมว่ามีคนแพ้แซนด์วิชแน่เลย เออแล้วแซนด์วิชเนี่ยทำไมมันถึงมีแมงโย ฉันเกลียดแมงโย ฉันแพ้แมงโย โอ้ไม่นะเพื่อน ไม่นะ โอ้ไม่นะ รู้สึกว่าลูกค้าของเราจะแพ้อาหารนะ กินอาหารทีนึง โอ้โห ปวดท้องเลย แล้วเขากำลังจะตาย ถ้าเราหา med kit หรือว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ ที่มันเป็น มันเป็นห้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันเป็นแบบ มัน มัน มันคือ เอ่อ มันเป็นกระเป๋าเอาไว้ปฐมพยาบาลนะคะทุกคน คลิกได้ไหมคลิกคลิกได้ไหมคลิกไม่ได้วะ ฉันเห็นมันแล้ว ยังไง เราเจอ med kit แล้ว เราเจอกล่องปฐมพยาบาล เฮ้นั่นมันเป็นอะไรที่ใกล้มากเลยนะพวก ใช่ ใกล้สุดไปเลย ใกล้ๆตายแล้วนะพวก ฉันว่าเครื่องบินนี้เนี่ยมันต้องลอบฆ่าแล้วแน่เลย ฉันคิดว่าฉันไม่ค่อยจะ เออเอ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะเก้าเก้าหนึ่งสอง มันต้องเป็นรหัสลับอะไรแน่เลยจำไว้ก่อนดีกว่า เอาล่ะทุกคน ก็สวัสดีตอนเช้านะ ยังไงก็เถอะนะ พวกนายเนี่ยก็นั่งพักไปตามภาษาของนายอะไร นั่งพักให้สนุกนะครับ เออโอเค นั่งพักไป เออไงต่อเนี่ย อืมอ๋อ รู้สึกว่าตอนนี้ตอนค่ำนะแฮะนี่ฉันจะไม่นั่งตรงนี้อ่ะ เอาล่ะก็ ราตรีสวัสดิ์นะ ยังไงก็เถอะนะพวกนายจะนอนในเครื่องบินนะ เพราะว่านายเนี่ยจะต้องเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งเลยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหลายชั่วโมงเลยกว่าพวกเราจะไปถึง เพราะฉะนั้นนอนกันก่อนนะทุกคน ฮ่านอนในเครื่องบิน ผมไม่เคยเจอบรรยากาศขนาดนี้มาก่อนนะครับ ปกติในเครื่องบินเนี่ยมันจะมีคนเยอะ อ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่นะรู้สึกว่า power ของเราเนี่ยจะหายไปนะ พลังงานเราหายไปไหนเนอะโอ้ทุกคนดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเออหน้าต่าง แกจะต้อง เอาชีวิตรอดไปได้ กัปตัน กัปตัน ได้ยินผมไหมกัปตัน กัปตันช่วยด้วย กัปตันเปิดประตู เปิดประตู โอ้ไม่นะนั่นมันงูนี่หว่า งูทำไงดี งูมา งูมา มางูทำไงดี เฮ้ยทำทำไง งู งูกัดตูดผมหนีหนีก่อนหนีก่อน งูงูมันจะกัดตูดผม เราต้องหนีอะทุกคน ทุกคนเข้าไปใน restroom เร็ว restroom นี่เข้าไป เข้าไปข้างในดิทำไมผมเข้าไปใน restroom ไม่ได้วะ เข้าไปข้างใน restroom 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 นี่ restroom เข้าไป เข้าไปเออ ไม่นะเพื่อน จะเกือบตายแล้วฉะนั้นฉันจะกินแซนด์วิช เออ กินแซนด์วิชเลือดเพิ่มด้วยว่ะอย่างเท่ นั่งขี้ดีกว่าอย่างไหนๆละ เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทำไมเหลือแค่ผมคนเดียวอ่ะอย่าบอกนะผมต้องรับเคราะห์คนเดียว โอ้ไม่นะ ผมยิ่งเล่น story ไม่ค่อยเก่งนะครับ เออไงต่อเนี่ยพวก อย่าบอกนะปีศาจมันจะโผล่มาจากหน้าต่างแล้วดึงตัวผมเข้าไปแล้วก็อยู่ในมิติแบบ เอออะไรไม่รู้ ยังไงเถอะนะนั่นมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยอะ เราไม่รู้ว่า what the heck is going on อะนายรู้หรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพื่อน อืม เราพูดกับตัวเอง ยังไงก็เถอะนะคะทุกคน นอน นอนในห้องน้ำเนี่ยนะ <laughs> เรานอนในห้องน้ำ เออ เอาละเช้าแล้วมั้งเนี่ย ท่านกัปตัน กัปตันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โอ้ รู้สึกว่าพลังงานมันจะกลับมาแล้วนะ แล้วท่านกัปตันของเราตายหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่ตายมั้ง ตรงนี้มีที่นั่งด้วย ยังไงกันเถอะนะ รู้สึกว่าไอ้พวกงูเนี่ยมันจะหายไปละ ใช่ ยังไงก็เถอะนะ ไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ มันก็น่าจะหายไปอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ใช่ แล้วมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ ใช่ พวกน่ากลัว ต้องพูดกับตัวเอง รู้สึกว่าพวกเราจะมี เราจะมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะ ผสมกันอยู่นะ งั้นฉันจะเล่าข่าวดีให้นายฟังก่อนนะ ข่าวดีนั่นก็คือ ตอนนี้พลังงานกลับมาแล้ว ใช่ เยี่ยมเลย ถ้าข่าวร้ายแหละพวก โอ้ ฉันลืมพูดข่าวร้ายไปเลย แต่ข่าวร้ายนั่นก็คือตอนนี้พวกเราก็ไม่มีสัญญาณแล้วอ่ะ เพราะเราไม่สามารถติดต่อกับโครงการเครื่องบินแห่งความ safety ได้ ตอนนี้เนี่ยได้โปรด หยิบ หยิบผ้า ไม่ใช่สิให้เราหยิบแมส มันเป็นแมสฮะทุกคน หยิบแมสเอาไว้แล้วก็นั่ง นั่งนั่งดิ นั่งนั่ง ฉันฉันจะนั่ง เฮ้ย Bacon Hair แกเคยนั่งเก้าอี้ในชีวิตไหมเนี่ยฮะ Bacon Hair Bacon Hair เราเรานั่งเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เออ นั่งแบบนี้แหละ โอเค รู้สึกว่าแมสหรือหน้ากากอันนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความปลอดภัยในการเอาชีวิตอยู่นะ เพราะว่ามันมีออกซิเจนอยู่ ใช่ อย่างเท่เลย นี่ ใส่แมสเอาไว้ อ่ะ กันโควิดด้วย แต่จริงๆแล้วก็เออ ไอ้บ้าอีกแล้วเหรอ เออปะโถเอ้ย อืม อืม โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย รู้สึกว่ามันมีระเบิด ระเบิด โอ้ไม่ ระเบิดติดอยู่ตรงหลังฉันเนี่ย นี่พวกเราจะทำอะไร ผมจำได้ว่ามันมีกัน ผมมี ผมจำได้ว่าผมมีกุญแจ ไม่ใช่ผม ทุกคน ใจเย็นใจเย็นก่อน นี่ไง เอาไว้ตัดสายหรือระเบิดหรือเปล่า ใช่พวกเราจะต้องตัดสายระเบิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วย Mister Bacon Hair ต้องช่วยตัวเองแล้ว ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วเด้อ ไปทุกคนหยิบหยิบกุญแจไม่ใช่หยิบเอ่อกรรไกรแล้วก็เราจะเอ่อตัดเอ่อเราจะตัดสายไหนดีวะ เราจะตัดสายไหน เอาเล่นแม่งไปเลยด้วยกัน นี่เน่จะตัดสีแดง ตัดแล้ว อย่า เอ๊ะ เฮ้ย รอด ผมรอด โอเค ทุกคนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องตัดสีแดงนะทุกคนพวกเราทำได้แล้ว ใช่ รอดแล้ว Bacon Hair ลุงแทบตายปะโถเอ้ย เออ ไปต่อ Bacon Hair ลุงแทบตายปะโถ ผมไม่ชอบอะไรที่มันต้องเลือกเลยอะเลือกผิดคือตายอะขอโทษ Mister Bacon Hair เล่นเอาเราแทบตายเนี่ย แล้วไงต่อในตอนนี้ยังไงก็เถอะนะเพราะเราเนี่ยไม่เห็นว่ามันมีพนักงานอะไรอยู่ในเครื่องบินเลยงั้นฉันจะเช็คทุกอย่างก่อนที่ทุกอย่าง ฉันเจอมันแล้วทำไมพวกนั้นเนี่ยมันมันมันดูหมดสติอะเกิดอะไรขึ้นอะ เราจะต้องไปที่เอเอเลนกัปตันอะไรอะเพราะเราจะต้องไปที่กัปตัน เราจะต้องไปที่ห้องกับกัปตัน ตอนนี้มีโทรเลขด้วย แล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ยเก้าเก้าหนึ่งสอง ทุกคนเราต้องไปที่กัปตันห้องของกัปตันเดี๋ยวนี้เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือเข้าใจหรือเปล่า พูดกับตัวเองอีกแล้วชอบพูดกับตัวเองเหลือเกิน พอดีผมเป็นคนที่พูดกับเพื่อนเก่งมากครับ เวลาไม่มีเพื่อนเนี่ยผมก็จะพูดกับตัวเองอย่างนี้แหละ กัปตันเปิดประตู เออมันมันล็อกอะ ก็ใช่ดิอือ โอ้รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น กัปตันอาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปช่วยกัปตัน รู้สึกว่าเออประตูนี้มันต้องการโค้ดก็นี่ไงโค้ดไอ้โง่เอ้ย ฉันเจอโค้ดแล้ว เก้าเก้าหนึ่งสอง ไปเลย ไม่มีให้เราใส่โค้ดเหรอใส่ผู้สร้างขี้เกียจมั้งเนี่ย เออ ไปต่อ กัปตัน นี่นี่เออนี่ถีบประตูเข้าไป เฮ้ย โอ้ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไป ไปแล้วไป นั่นมันไอ้สัตว์ประหลาดบ้านั่นดีกว่า ใช่ สัตว์ประหลาดมันมาแล้ว ทุกคนทำไงดี โอ้แก จะต้อง ชดใช้ในสิ่งที่แกทำไอ้บ้า จะเตะหน้าซะเลยเนี่ยจะเตะทะลุหน้าต่างออกไปข้างนอกเลย แกเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะมาเอาชีวิตรอด you know โอ้ไม่ ท่าน แกจะต้องตายที่นี่ ทุกทุกอย่างจะต้องพินพินาศ ไอ้บ้าปีศาจถ้าเกิดฉันสามารถถีบหน้าแกได้ตอนนี้ฉันคงจะทำไปแล้วนะ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ได้ Bacon Hair อย่าทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้สิ อย่ากลัวมัน เราแค่เตะหน้ามันแล้วก็ให้มันกระเด็นทะลุกระจก เฮ้ยหุบปากอย่าพูดนอกบท ตอนนี้ได้เวลาตายแล้ว โอ้ไม่นะ ตรงนี้มีปุ่มนะครับ ให้เรากดปุ่ม แกเนี่ยจะต้องตาย เฮ้อเฮ้อ เจอกันในนรกนะไอ้โง่เอ้ย ที่แกมาจากนรกเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันเป็นภูตผีวิญญาณร้ายอะไรบางอย่าง โอเค โอเค เราต้องไปกดปุ่มใช่ไหมคะทุกคน ถ้าที่ผมเดาได้นะ เราต้องไปกดปุ่ม กัปตันมัน กัปตันหมดสติ ไอ้บ้า กัปตันหมดสติ เอ้ย กัปตันหมดสติแล้วทำไงดี ตอนนี้โอ้โหเครื่องบินกำลั ตกโคตรซวยเลยตอนนี้เราจะต้องทำอะไรดี Bacon Hair เห็นปุ่มที่อยู่ข้างหน้ากันหรือเปล่ากดไปให้หมดสแปมให้เยอะเออเผลอไปกดปุ่ม emergency อะไรเราไม่สน เราจะต้องกดปุ่ม autopilot ก็คือเครื่องบินแบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องหาปุ่ม ซึ่งมันมีอยู่หลายอันมากแล้วกัปตันก็หมดสติไปแล้ว ให้เราคลิกทุกอย่างก่อนที่เราจะตายนั่นไงอยู่ตัวคนเดียวจะต้องคลิกแล้วต้องคลิกคลิกให้เยอะจอก็สั่นคลิกไม่โดน เออกดปุ่มเพื่อนเราก็ตายง่ายเหลือเกิน เพื่อนเราไม่เคยช่วยเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยฉันเจอ ฉันเจอปุ่มแล้ว ปุ่ม emergency แบบ autopilot ฮ่าโชคดีไปนะลุ้นแทบตายโหเมาส์เกือบหักแหกนิ้วแป๊บ อ่ะ เอาละเราเนี่ยช่วยเครื่องบินนี้ไว้ ส่วนกัปตันโอ้โหเป้าทะลุที่นั่งเลย เออเป้าทะลุที่นั่งเลย ฮ่า นี่มันเป็นอะไรที่บ้ามากเลยอ่ะฉันอยากจะกลับบ้านแล้วตอนเนี้ยกัปตันตื่นเดี๋ยวตบหน้าเลยพัวไม่ใช่ไม่ใช่ทำหน้าไม่ได้ เออ แล้วยังไงก็เถอะนะฉันอยากจะกลับบ้านละฉันไม่อยากจะขึ้นเครื่องบินแบบนี้ละบ้าบอคอแตกเหลือเกินในเครื่องบินเนี้ยคนก็ไม่มีเพื่อนเราก็ตาย ยังไงก็เถอะนะทุกอย่างที่เราต้องทำก็คือเราต้องต้องหา emergency phone ก็คือเป็นโทรศัพท์เอาไว้เออเรียกอะไรที่มันเป็นเอ่ออะไรฉุกเฉินนะโทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับเพื่อที่จะร้องขอความช่วยเหลือนะทุกคน อ่าเยี่ยม คราวนี้เราก็จะขอความช่วยเหลือจากเอ่อศูนย์บัญชาการเครื่องบินได้แล้วครับทุกคน นี่กดปุ่มติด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  ฮัลโหลพวกเราต้องการเอ่อความช่วยเหลือกัปตันเขาไม่มีเอ่อสติแล้วอะ โอ้ไม่ต้องห่วงพวกเราเนี่ยรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเราเนี่ยพยายามที่จะช่วยพวกนายใช่เออพวกเราก็โอเคดีนะตอนนี้เนี่ยเครื่องบินอยู่ในโหมด autopilot แล้วพวกเราก็เจอปีศาจบ้านนี่ด้วยได้โปรดส่งเจ้าหน้าที่แล้วก็เอาปืนยิงปีศาจนี่จนตายแล้วก็ฝังศพให้มันด้วย เออโอเคแต่เราจะทำอย่างนั้นแต่ก่อนที่เราจะทำอย่างนั้นพวกเราเนี่ยจะควบคุมเครื่องบินอันนี้ให้อยู่ในโหมดที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะยังไงก็เถอะนะเออทุกอย่างที่นายทำเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องทำให้เครื่องบินเนี่ยมัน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 อะไร on track ผมแปลไม่ออกว่ะ ให้เราหาคนที่ขี่อะไรเนี่ย คอโพอะไรเนี่ย ให้เรานั่ง ให้เรานั่งเอ่อ inside กัปตันให้เราไปที่ห้องกัปตันนะครับแล้วก็ทำอะไรสักอย่างนะครับ ไปที่ห้องกัปตันแล้วก็นั่งตรงนี้ใช่ไหมเออเราต้องบังคับเครื่องบินเหรอเนี่ย โอ้โห ได้บังคับเครื่องบินแล้วใช่ไหม นี่นั่งกับกัปตัน ผมเนี่ยมีประสบการณ์เครื่องบินอย่างดีผมโกหกนะ ยังไงก็เถอะนะทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปด้วยดีเอาล่ะทุกอย่าง นายน่ะต้องเป็นไปด้วยดีนะ อ่ะใจแล้วครับจะไอ้ไอ้บ้าเอ้ย สวัสดีจ้า โอ้ไม่นะนี่มันปีศาจมันมาแล้ว ทำไงดี มันมัน แก แกเอาหลังแหวนมาเลยดิ แกเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ Mister Bacon Hair แปดเจ็ดหกห้าเดี๋ยวหลังแหวนแม่งเลยได้ไหมไอ้บ้าเอ้ย จะจะฆ่าเพื่อนของแก ฉันไม่มีเพื่อนเข้าใจหรือเปล่า แต่ยังไงก็เถอะนะ ฉันเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่จะคุยกับแก แกเนี่ยไม่ แกเนี่ยจะต้องตาย ถ้าเกิดแกไม่ปล่อยให้ฉันฆ่าแก ฉันจะไม่ไปดูดูฉันจะไป ฉันจะไม่ไปที่ไหนที่แกต้องการ ฉันเนี่ยจะเลือกเองแหละ What the แก แก เฮ้ยจะจะกลับมาเพื่อ จะกลับมาล้างแค้นแก ปีศาจมันไม่หักคอเราเหรอ เออ ก็ยังดี เอ้ย ฉันเนี่ยไม่เชื่อใจตัวเองเลยนะว่าฉันเนี่ยเป็นคนเหลือรอดคนสุดท้าย เอ๊ะชนะ yes ชนะละ เอาล่ะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ หรือชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะทุกคนบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกนะครับว่า ถ้าเกิดทีเจดูคลิปนี้อยู่ ก็อยากจะบอกนะครับว่าทีเจช่วยทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ผมชอบคลิปทีเจมากเลยนะครับบ๊ายบายครับพี่